มีลูกค้าจากจังหวัดระยองครับ มารับ 18 แรงเราไปใช้งานนะครับ คือวันที่มาดูจะมาดู10 14 แรงครับ เครื่องแวนการ์ด2สูบ เราเห็น 18 แรงก็เลยลอง test ดูครับ ถูกใจ ก็เลยเอา 18 แรงไป แล้วก็ จองไว้อีกคันหนึ่งก็คือคัน 14 แรงด้วยครับ จองไว้อีกคันหนึ่งก็สรุปก็คือ ลูกค้าเอาไป 2 คันเลยครับ 14 แรงเดี๋ยวรอเก็บงานครับ ก็ขอบคุณลูกค้าจากระยองมากครับ จัดไปทีเดียว 2 คันเลย ไม่ก็พี่กะไปเลยประมาณสัก5 ชั่วโมง แต่น้ำมันเครื่องอ่ะเราถ่ายบ่อยก็ไม่เป็นไร มันก็เปลืองมันไม่ได้เปลืองมากปีละลิตรครึ่ง
อืม
เราซื้อมาแกลลอนลิตร มันก็ดีกับรถที่ ถ้าถามว่าเดือนนึงเนี่ยเราตัดเต็มที่ก็ไม่เกิน2 ครั้งแน่นอน ใช่ไหมกี่เดือนละ3 เดือน2 ครั้งแล้วกัน ใช่ไหม ครึ่งปีอะถ่ายไปทีนึง แล้วก็น้ำมันมันจะหลุดตัวนี้ที่ผมบอกก็คือ
มัน
มันก็คือเดี๋ยวเวลาที่ถ่ายนะมันจะเวียนจากปั๊มขึ้นมา มันก็จะพาน้ำมันเก่าขึ้นมาด้วยนะครับปล่อย ปั๊มทิ้งเลย ปั๊มทิ้งแล้วพี่ก็เติมใส่
มันจะเวียน
มันจะเวียนจากข้างล่างขึ้นมาด้วย
มันจะดำ
ใช่มันจะดำ นี่ผมก็ใส่ไปใสๆมันก็เติมดำแล้วมันเวียนไปเวียนมา
อืม
อันนี้คือเป็นวิธีแบบ
ถ้าเกิดมันดำมากอะ ยังไง
ผมก็ได้ดำมากใช่ไหมจริงๆไงมันต้องถ่ายข้างล่าง มันต้องถ่ายข้างล่างแต่ทีนี้ผมไม่อยากแนะนำให้ลูกค้า ขอบคุณลูกค้าจากระยองด้วยนะครับอุดหนุนไปทีเดียว2 คันนะครับ คันนี้18 แรงครับ ไปใช้งานที่สวนที่ระยองครับ ส่วนคันนี้เป็น orec นะครับ เครื่องแวนการ์ด2สูบ14 แรงนะครับ ที่ลูกค้า จังหวัดระยองก็จองไว้ครับ ซื้อไป2 คันเลยครับ ก็เมื่อกี้18 แรงนะครับ orec 18 แรง เครื่องคาวา2สูบ กับ 14 แรงคันนี้นะครับ 2 คันรวมกันยังไม่ถึง 200,000 ครับ ลูกค้าก็เลยจัดไปเลยครับ คันนี้เดี๋ยวลูกค้ารอเก็บงานครับตามคิว ส่วน 18 แรงก็สามารถใช้งานได้ครับ สวยๆครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ